วันนี้ เรามีเค้กด้วยครับผม เชิญครับเชิญขบวนเค้ก เชิญท่านศิษยาภิบาลทุกท่านนะครับบนเวทีเลยครับผมวันนี้เรามาร่วมงาน อ้าว Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday. เชิญครับเชิญครับอาจารย์เชิญครับอาจารย์เดินมาเลยครับอาจารย์
Happy to you. Happy birthday,
เชิญเค้กมาเล ย
happy
นางฟ้าผมเป็นคนเชิญเค้กด้วยเชิญครับเชิญ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
เออ
Happy birthday.
ถ่ายรูปถ่ายรูปฟัง เออ
Happy birthday.
ไม่น้อยเลยนะเนี่ย Happy birthday Happy
Happy birthday.
อ้าวเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์เป่าเค้กเลยครับผม
ครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับ จากคริสตจักรต่างๆนะครับ
Happy birthday
Happy birthday to you. โอเคนะครับผม สุขสันต์วันเกิด
มีของขวัญแจกทุกท่านครับจัดการเลยครับของขวัญอาจารย์เห็นบอกมาแล้วอาจารย์จะแจกอะไรครับ
พี่ทิพย์ ได้จากนะครับ
อะไรครับ มีของขวัญแจกโยนลงไปเลยครับ ริบบิ้น
โอเคนะครับ
แจกไปแล้วนะครับ แจกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนครับอาจารย์แจกอะไรไหมครับ
อ๋อ
อาจารย์แจกอย่างนี้มาเหรอครับ
ครับผม
แล้วผมจะได้ยังไงต่อครับ
เราจะโยนขึ้น
อะไรนะครับ ฟังผมพิธีกรบอกว่า เส้นสีทองอย่างเงี้ย
ครับผม
ใครมีชูขึ้นครับ
ใครมีชูขึ้นครับยกมือขึ้นไหม
ใครมีชูขึ้นครับ
ครับผม
เอาเก็บใส่กระเป๋าเกงมาเลยครับ
ฮะใส่เป๋าเกงเลยเหรอครับ
เอาเก็บใส่กระเป๋าเกงมาเลยไอ้เส้นอย่างเงี้ยสีขาวๆใครมีชูขึ้นครับ ไอ้เส้นอย่างเงี้ยสีขาวๆสีขาวนะไม่ใช่สีทองนะ ฮะ ทุกคนหยิบออกมา หยิบออกมา หยิบออกมา
หยิบมานะครับ
หยิบออกมาครับหยิบมาทุกคนเลย
เดี๋ยวเราจะ โยนขึ้นในอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคลุกขึ้นยืนได้ไหมครับลุกขึ้นยืนลุกขึ้นพี่น้องลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อที่เราจะร่วมเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน
ลุกยืนครับ
แล้วเราจะพูดคำว่า Merry Christmas นะครับหลังจากที่เราพูดพร้อมๆกันจบว่า
Merry Christmas นะครับ
Merry Christmas ปุ๊บ ที่อยู่ในมือเรา
โยนขึ้น
โยนขึ้นข้างบนนะครับผม
โยนขึ้น พร้อมกันนะครับ
มือขวาโยนมือซ้ายกำหัวไว้ครับ
นับ 1 2 3แล้วก็ Merry Christmas นะครับแล้วโยนขึ้นนะครับ
อย่าให้มันลงหัวนะครับ โอเค หนึ่ง
นับ1 2 3 เมอร์
สองสาม Merry Christmas โอ้
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปเก็บครับเก็บ
นะครับ ทีนี้เก็บขึ้นมาครับ
ขึ้นมาครับ
ใครที่มีริบบิ้นสีขาว20ท่านเรามี
เชิญข้างหน้าครับ
รางวัลครับสีขาวครับสีขาวเชิญด้านหน้าครับ
สีขาวเท่านั้นสีขาว
สีทองไม่ได้
ตั้งแถวครับตั้งแถวตั้งแถว
staff ครับ staff เตรียมของขวัญครับ
ทีมงานหนึ่งคน ถุงสีขาวกระเป๋าหนังสีขาว
ถุงสีขาวครับไม่ใช่ครับนู้นครับ